สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับ พวกเรามาอยู่กับหน้างานของ เสี่ยแสบครับ หรือพี่แสบครับเสี่ยแสบธนบุรีครับ โอ้ กับเจ้าโคมัตสึครับ โคมัตสึ พี ซี สองร้อย เนี่ย ทีมงานนี้เล่นหินแล้วครับ ทีมงานนี้สุดโหดสุดจัดครับพี่แสบ งานเล็กๆไม่ทำครับ พี่แสบได้เล่นแต่งานใหญ่ๆครับพี่น้อง ทีมงานนี้ใช้ทั้งหกล้อและสิบล้อวิ่งครับ นี่ฮะ ทีมงานเขาใกล้จะจบแล้วครับทีมงานเขาใกล้จะ บรรลุผลแล้วครับเนี่ย โอ้ มาดู พี ซี สองร้อย โคมัตสึครับ ตัวนี้น่าจะรุ่นแปดครับพี่น้อง ผิดถูกยังไงคอมเมนต์มาครับ ผมอาจจะไม่คล่องครับ อาจจะไม่เก่งเรื่องนี้ อาจจะรู้ไม่จริงครับ เรามาดูใกล้ๆครับโอ้โหครับกองหินมือมาครับพี่น้องเอ้ยด้านบนเป็นขี้เลนขี้ตมครับ แต่ด้านล่างนี่เป็นหินครับ หินแบบหินทรายครับพี่น้อง สุดๆเลยครับ โอ้งานนี้ ถือว่าเป็นงานปราบเซียนครับ อ่ะ งานค่าหอจกครับงานแบบนี้ โอ้โหดูฟังเสียงพี่น้อง มาดูกันใกล้ๆครับ กับอีหลงครับราชาบอดินครับผม ราชาบอดิน อ่ะ สุดโหดสุดจัด หืม ตักทั้งวันครับพี่น้อง เจ้าโคมัตสึ พี ซี สองร้อยนี่ ตักไม่ได้หยุดได้หย่อนครับ อ่ายืนตั้งรับด้วยรถดำ ฟูโซ่ครับ หืม ถนนอย่างนี้ ขุดไปพี่น้องจัดไปครับ มีเท่าไรจัดไปเลยครับ ทีมนี้ก็เหลือไม่เยอะครับ อาทิตย์เดียวก็น่าจะจบครับถ้าฝนไม่ตกนะครับพี่น้องเนาะ โอ้โห พวกเรานี่ฮะ ทีมงานเราอยู่ใกล้ๆกันครับทางนู้นครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผมเนาะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าโกเบครับ มาร์คเทนครับผมเนาะจัดการทำปั้นคันกั้นน้ำครับทางนู้นนะ เราขุดใส่ดำคันเดียวครับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ขุดใส่ดำครับมาทางด้านนี้ เราเดินมาครับทำคลิป มาทำมาถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ชมกันครับ อ่าเนี่ยกับเจ้าโคมัตสึครับ โอ้โห สุดจัดเลยครับด้านล่างนี่ งานหินหินครับ หินหินโหดโหดครับพี่น้อง โอ้โห กรมชลประทานครับพี่น้อง เจาะเข้าไปครับพี่น้องเจาะเข้าไป แล้วก็คันนี้ครับ อีซูซุครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับ ดำห้างครับผม คันนี้น่าจะป้ายแดงสวยๆแล้วครับ รถสวยจริงครับทีมนี้ อ่ะมีแต่รถป้ายแดงครับคันนี้ก็เป็นรถห้างแท้ๆครับ อ่ะแล้วก็คันนี้ก็เป็นฟูโซ่ครับ อ่ะฟูโซ่ โอ้โหอ่ะ เต็มกล่องครับตักสบายๆครับพี่น้อง ตักหินครับโอ้โหที่จริงเนี่ย ไม่น่าจะรันทดขนาดนี้ครับเนาะ ด้านบนก็เอาขี้เลนออกลำบากครับ ด้านล่างเจอหินนี่ครับเนาะ เรียกว่างานหินของแท้ งานปราบหัวจกอครับ งานปราบเซียนครับพี่น้อง งานนี้ โคตรโหดครับ อืออัดกันเต็มกล่องเปี้ยเลยครับอัดซิดีว่า ไปครับดูสิครับว่าพละกำลังของเจ้าฟูโซจะเป็นยังไงครับ โอ้โหฮะสบายมากเลยครับ ไปแบบนิ่งๆกึบๆเลยครับ ไปแบบหมูๆเลยครับงานนี้ โอ้โห พี่น้อง ไม่มีลั่นไม่มียุกไม่มียักษ์ครับ ไปแบบนิ่มๆเลยครับพี่น้องครับเงียบกริบครับ ไปครับ มาดูคันนี้ครับผม เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับ ว่าพละกำลังหรือ ฝีมือคนขับจะเป็นยังไงครับเทคนิคคนขับครับ อ่ะ ยังไม่เข้าครับพี่น้อง โอ้โหฮะโอ้โหฮะโอ้โหฮะ หินครับต้องหิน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  หินของแท้ ไม่ใช่งานหินงานเละครับนี่หินของแท้พี่น้องครับ ไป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  มาดูครับว่าเขาจะใส่กี่ตักกันครับ อ่าอ๋อเนี่ยหนึ่งตักครับ ดินผสมหินครับผม อือหือ ยืนบนหลังเสือครับสบายสบายครับอย่างเงี้ย สองครับ อ่า อ่า สามครับ โอ้โหฮะ สุดจัดนะครับโอ้โหฮะเอาหินไปเลยครับ โอ้โหใส่สี่ตักครับไม่พอครับผมเนาะ ใส่อีกครับพี่น้อง โอ้โหแถมอีกครับ นี่ฮะสี่ตักไม่พอ แถมอีกหนึ่งตัก ใส่ห้าตักครับป้าติโตครับกระบะดำมันยาวนะพี่น้องเนาะ ไม่พอครับพี่น้อง มีการแถมอีกโอ้โหห้าตักไม่พอครับ อะไรจะโหดไปนั้นล่ะพี่นะฮะนี่ครับป้าติโตครับ เห็นว่าแรง เห็นว่าเงาะแรงครับก็ไม่ยอมเงาะเลยครับเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหสุดสุดครับ สุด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  สุดโหดสุดจัดครับทีมนี้ เล่นกันแบบโหดๆเลยครับ โหดจริงๆ โหดจริงๆโหดจริงๆครับพี่น้อง จัดจริงๆโหดจริงๆ เออเออ เออ ว้าก้อนหินก้อนเบ้อเริ่มเลยครับ โอ้ย ฝนหยดหรือเปล่าครับนี่ เหมือนกับว่าฝนหยดลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าตกลงมาในหนาวเลยครับ ทำท่าว่าจะไปได้ดี ทำท่าว่าจะ ได้งานแล้วมีปัญหาหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ อ่ะ ขี้ตมไม่เอาขึ้นไปครับพี่น้องเอาขี้ตมทิ้งก่อน จะเจาะเอาแต่ดินดานขึ้นไปครับ ขี้ตมไม่เอา กำลังคล่องเลยครับพี่น้องโอ้โหฮะ โอ้โหเจ้าฟันปีศาจครับโอ้โหเนาะ ทีมงานธนบุรีครับ สุดจัดจริงๆครับพี่น้องไอ้ไอ้ เนี่ยหกล้อคันนี้ครับ เอฟ ซี แปด เจ ครับ ทีมงานธนบุรีครับผม อืมว้า โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องฝนลงเม็ดแล้วครับ ปัญหาเกิดแล้วครับผม อืม ปัญหาเกิดแล้วครับพี่น้อง สองตักครับพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหเส้นทางครับ ฝนดินแล้วครับฝนดินแล้วครับต้องหนีแล้วครับผม โอ้เนี่ยทีมนี้ วันนี้เล่นหินครับผมเนาะ วิ่งได้ก็วิ่งอย่างหินครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานของธนบุรีครับ เป็นงานตัวเดียวกันครับแต่ว่าแบ่ง อยู่คนละฝั่งครับผมเนาะ ทำงานร่วมกันครับผม นี่ฮะ ทีมงานที่มีศักยภาพครับผม ช่วยช่วย ให้ดูมุมนี้มั้งครับ โหฮะฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ลงก็พอครับอย่าไปหนักกว่านี้ครับเนาะ สงสารพวกเราครับผมเนาะ ทำงานลำบากเหลือเกิน อ่ะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ